อ่า อ่า สวัสดีครับ อยู่ผมใน Locker Team เนาะ วันนี้จะมาสอนทำเน็ต วี พี เอ็น ฟรีเนาะ อืมก่อนแรกเราต้องมี เขาเรียกว่ามีอะไรวะ มีตัวเซิร์ฟเวอร์เนาะ ตัวเซิร์ฟเวอร์นี่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไปเอาในเพจเนาะ ผมโพสต์ไว้ในเพจแล้ว เดี๋ยวก่อนแรกคือต้องเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยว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 สอนใหม่ นี่ครับ เพิ่มเติมครับ เพิ่มเติม มันจะเขียนว่า วี พี เอ็น อ่า ตอนเข้าคนเข้าแรกๆ มันจะให้ใส่พิน แล้วก็ใส่รหัสผ่านหน้าจอก่อนเนาะ อ่า พอใส่เสร็จแล้วก็มาอย่างนี้ เรากดบวก ชื่อ ชื่อตัวนี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวอันนี้ตั้งเป็นอะไรก็ได้เนาะ ผมตั้งเป็นชื่อ channel ผม เซิร์ฟที่อยู่เซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวเอามาจาก เก้าห้าจุดแปดห้าจุดหนึ่งสองจุดหนึ่งสองสอง อ่า อันนี้แล้วก็กดบันทึกไป อย่างนี้ แล้วก็เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ใช้ตรงนี้ เดี๋ยวผม อ่า เดี๋ยวผม ผมทิ้ง ผมจะทิ้งลิงก์ไปเอาในเพจเนาะ เพจผมโพสต์ไว้แล้ว เดี๋ยวมันมี มันใช้ได้ถึงวันที่ ที่เท่าไหร่วะ ที่แปดหรือเปล่า วันที่แปด กับวันที่เก้าหรือเปล่าครับ น่าจะใช่ ตรงนี้ใช้ตัว ที ซี พี วี พี เอ็น ดอท ซี โอ เอ็ม ขีด ทา นา มะ สอง รหัสผ่านใช้เป็น เค โอ เค โอ จี หนึ่งสองสองสาม กดเชื่อมต่อ เดี๋ยว อ่า ก่อนอื่นต้องเปิดเน็ตด้วยเนาะ ผมลืม เน็ตต้องใช้ซิมทูเนาะ ถึงจะเปิดได้ ผมว่า ซิมอื่นผมใช้แล้วมันไม่ติดเนาะ <coughs> เจ็บคอ กดเชื่อมต่อไป อ่า ตรงนี้รอก่อนเนาะ รอแป๊บหนึ่ง ถ้าได้มันจะขึ้น อะไรเขาเรียกว่าขึ้นอะไรวะ ขึ้น อืม ขึ้น ขึ้นลูกกุญแจ เดี๋ยวรอแป๊บเนาะ มันอาจจะใช้เชื่อมต่อประมาณหนึ่งนาทีถึงสองครับ รอก่อน รอก่อน อืม อืม เอาชิบหายละ ไม่ติด ผิดอัน อืม เชื่อมต่อยาก อืม อืม เชื่อมต่อนานจังวะ แป๊บแป๊บ อันนี้เป็นอีกเซิร์ฟเวอร์ของผมอันหนึ่งเนาะ หาแล้ว มันเป็นไรเวลาอัดอัดเสียง อืมมันไม่ติดอะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะรอก่อน ไม่ติดว่ะ เดี๋ยวลองเปิดปิดเน็ตใหม่ เฮ้ยติดทีเหอะเฮีย โอ้โห อ่าเห็นไหมถ้าเชื่อมต่อได้มันจะมีรูปนี้ครับกุญแจ นี่รูปกุญแจ เห็นไหมตรงข้างๆตรง เครือข่ายเนาะ อ่าเชื่อมต่อได้แล้วใช่ไหมครับ คุณจะเล่นอะไรเรื่องของคุณเลยเนาะเดี๋ยว อันแล้วตัวเซิร์ฟเวอร์